ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูการทำงานมาดูแนวของประยุกต์ในลักษณะกึ่งของฟาร่า Hair Freestyle นะครับ ความหมายของออสก็คือการที่เรา apply ดัดแปลงจากผมฟาร่ามาทำกึ่งลักษณะหลอดเป็น curling หลอดลอนหรือเป็นแนวของโมลิเด็กเพื่อให้ขอบลายชายแนวออกมาได้กึ่งของสปริง หรือลักษณะของแนวของผมหยิกมากๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับออสมีการดึงในส่วนของซีกด้านหน้าอยู่ลักษณะของมุมปากนะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวนะครับ ที่สองก็คือใน ช่วงใบหูนะครับ อยู่ลักษณะของบ่าที่สามก็คือ long hair หรือด้านหลังเป็นลักษณะของการโค้งมนนะครับสี่นะครับก็คือดึงผมในส่วนของซีกด้านหน้าหากึ่งกลางของศีรษะ หรือลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของรูปหัวใจในส่วนของซีกด้านหลัง เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวในลักษณะของงานเชื่อมต่อ จุดหมายหลักก็คือหนึ่งที่เรา cut ที่วางกรอบไว้ในส่วนของซีกด้านหน้า สองก็คือกรอบของด้านข้างหรือใบหูนะครับสามก็คือ long hair หรือลักษณะของด้านท้ายทอย เราดึงมาเชื่อมต่อในลักษณะของกรอบลายชายแนว เสร็จแล้วออสมายก หรือเรามาเก็บลักษณะของมุมหรือลักษณะครึ่งของ half ของศีรษะ ให้อยู่ในลักษณะกรอบของทรง หรือลักษณะแนวของการตั้งฉาก การทำงานในลักษณะของงานไล่หรือลักษณะกรอบของทรงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของรูปแบบของลักษณะของโครงสร้างศีระนะครับ น้องนางแบบก็ต้องการให้ดูศีรษะด้านหลังนะทุย การที่ใช้ทุยได้ก็คือการยกให้อยู่ลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลัง เสร็จแล้วนะครับออสนำพาในโซนของซีกด้านซ้าย โดยใช้ guideline เกณฑ์ในโซนของซีกด้านขวานะครับ ที่เรา cut ที่เราตัดแล้วนะครับ มาเป็น pattern มาเป็นรูปแบบหรือมาเป็นไกด์เป็นลายในแนวลักษณะของการออกทรง การเชื่อมต่อในลักษณะโซนของซีกด้านหน้าใบหูนะครับ ลักษณะของด้านหลัง หรือขอบลายชายแนวลักษณะกรอบของทรง อันนี้เป็นแนวทางของการสร้างในลักษณะของวอ มอสนะครับ หรือเป็นลักษณะของ wave นะครับ การทำงานในลักษณะจุดต่างๆ อย่างที่ออสดึงและยกขึ้นมาเนี่ยในหาตัว center หรือกึ่งกลาง หรือลักษณะของ guideline โซนเข้าซีกด้านหน้าดึงเข้ามาเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู เสร็จแล้วเรามาสร้างกรอบลายชายแนวในโซนของด้านข้าง เพื่อให้เข้าลักษณะของการไล่หรือลักษณะของการโค้งมน ในลักษณะของงานไล่ในลักษณะกึ่งของผม Hair Freestyle นะครับ เสร็จแล้วออสมาดึงหรือมาโน้มหรือมายกไล่ในโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของรูปมงกุฎรูป heart หรือกรอบลักษณะของทรง การดำเนินการหรือการไล่หรือการเช็ค หรือการเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ อันเนี้ยมุมนะครับหรือฉากองศาลายแนว หรือตัว center กึ่งกลางของศีรษะ หรือลักษณะของ crown area ทุกสัดส่วนนะครับเราดึงเชื่อม หรือลักษณะของงานลักษณะของการต่อลักษณะของทรงนะครับ เพื่อให้ลักษณะของงานเซตหรือการจัดทรงออกมาได้กึ่งของ cooling หรือเป็นหลอดหรือเป็นลอนหรือเป็นลายเป็นแนวในลักษณะของงาน cut หรืองานตัดนะครับ สุดท้ายเรามาจบในลักษณะของการ trim การเล็มหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรง หรือการสร้างในลักษณะรูปแบบของทรง เพื่อให้ทรงหรือการทำงานหรือการดีไซน์หรือการออกแบบในกึ่งของ hair freestyle ในแนวของทรงหรือลักษณะของออกแบบในแนวของฟาร่าฟรีสไตล์สุดท้ายเรามาดึงในส่วนของที่ด้านหลังสร้างกรอบลายใจแนวออกมาได้ดึงถึงความโดดเด่นครับวันนี้ออสนะครับมาใช้เทคนิคของการดัด ในแนวของฟาร่าประยุกต์ถ้าฟาร่าจริงๆจะม้วนเป็นลักษณะของกรอบของทรงหรือคล้ายเป็นมอสนะครับแต่ออสมาแบ่ง แบ่งในโซนของซี่ด้านหลัง หรือเป็นร่องๆนะครับโดยการใช้แปรงม้วนหรือใช้ปลายนิ้วเพื่อเหวี่ยงหรือสวิงลักษณะของผมให้ออกมาเป็นหลอดหลอนนะครับการเซตหรือการจัดทรงเนี่ยถ้าเราไม่เข้าร้านเซตร้านใดเราก็สามารถที่ใส่ oil นะครับมูสน้ำมันนะครับหรือเจลแค่นี้ทรงก็สามารถที่จัดเซตเองได้ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาแนวทางของงาน cut นะครับของงานตัดผมนะครับในแนวของ เค ที โอ Academy มาแผนสี่ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับหลายๆท่านเข้ามาท่านก็สามารถศึกษาและเรียนรู้ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับออสมา ยกในลักษณะโซนของซีกด้านหลังหรือการลักษณะของงานลักษณะของการบิดหรือการสปริงลักษณะของเกลียวผมจะเห็นนะครับออสใช้ปลายนิ้วนะครับสวิงหรือการม้วนออกมาอันนี้เป็นเทคนิคของการที่เรามา apply มาดัดแปลงหรือมาประยุกต์ในลักษณะของฟาร่า hair freestyle ส่วนการ run ชั้นหรือแบ่งชั้นวาง three step หรือการวางลายวางแนวหรือวางกรอบลักษณะของทรงอันนี้แต่ละสัดส่วนนะครับถ้าเราเจอผมที่เขาหนานะครับเราอาจจะแบ่งให้บางนิดนึงเพื่อให้เนื้อผมหรือขอดลอนออกมาได้ตามที่เราต้องการแต่เราถ้าก็ต้องการผมที่เขาบางมักพยายามแบ่งให้หนานิดนึงส่วนวันนี้ออสใช้เป็นลักษณะของการดูแลหรือว่าล้างเส้นผมในลักษณะของโลชั่นเพิ่มความหมายของผมก็คือนะครับผมมีการทำสีผมมีการทำไฮไลท์นะครับผมมีการลักษณะของการช้ำเชื้อสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแลหรือบำรุงหรือใส่ตัวช้ำเชื้อเพื่อลักษณะของการปกป้องหรือทำลายของเส้นผมนะครับครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตนะครับดิษภักดีก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมกันอยู่นะครับเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจนะครับเราขอขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปในงานแบ่งปันหรืองานสอนหรืองานแชร์ครับวันนี้เราเอาทีมงานหรือวันนี้เราเอาหลักการหรือวันนี้เราเอาความรู้ในแนวของ hair freestyle ในกึ่งของงาน content หรือ present งานนะครับมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ การม้วนหรือการทำหลอดทำลอนเนี่ยสัดส่วนต่างๆนะขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ ความหมายของผมเขาต้องการหยิกมาก เราอาจจะลดหลั่นของแกนนะครับ หรือให้เป็นเล็กลงมานิดนึง แต่ถ้าเขาต้องการลักษณะของลอนใหญ่ หรือไม่ต้องหยิกมากนะครับ เราควรจะต้องใช้ลักษณะของแกนใหญ่ ส่วนการที่เราม้วนหรือลักษณะของห่างโคนมา บางท่านผมหนานะครับ เขาไม่ต้องการให้หยิกถึงโคนถึงบางเขาเรียกอะไรพองบานฟูนะครับ แต่บางท่านที่เขาต้องการให้มีเนื้อผมเยอะอาจจะมุดในกรเคสกรณีที่ผมบาง เราอาจจะม้วนลักษณะของการถึงโคนได้ ครับเป็นการทำงานดีกว่าครับ หลายท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับนะ TikTok นะครับเพียงท่านแอดนะครับหรือนะครับพิมพ์คำว่านะครับ A กลมๆครับ S O M J I T นะครับผมอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับกลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้ ขั้นตอนแรกก็คืองาน cut นะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการม้วนนะครับหรือการลักษณะของการบิหรือการทำแนวของลอนหลอดเป็นกึ่งของสปริงของต่างที่สามก็คือลอนหรือลักษณะของการที่เรา permanent ดัดมาแล้วว่ามีความสปริงหรือหยิกได้สวยขนาดไหนครับสี่ก็คือจบงานการเซตการจัดทรง หรือการดีไซน์หรือการออกแบบในลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงหรือการดีไซน์ออกมาได้ถึงของความสมบูรณ์แบบ ครับผมและทีมงานนะครับยังมีลักษณะของการ pan การแชร์นะครับสี่ช่องทางนะครับเพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T นะครับอ๊อดสมจิต หรือออส TikTok นะครับหรือการทำงานในรูปแบบของงานดีไซน์หรืองานคอนเทนต์หรืองานลักษณะรูปแบบต่างๆ มีการ pan ไปสินะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์นะครับไปทางสี่ช่องทางนะครับอย่าลืมนะครับการทำงานในรูปแบบของงานเสริมสร้าง อย่าลืมนะครับการทำงานในรูปแบบของการดีไซน์ สามารถที่จะ mix หรือลักษณะของการนะครับผสมผสานกันได้ สุดท้ายนะครับเราจะเห็นนะครับหลอดลอนหรือการม้วนในกึ่งลักษณะสปริงออกมา อันนี้เป็นเป็นแนวทางของการที่เรามาดัด หรือการทำงานในในแนวคล้ายๆ แบบ Moulinex นะครับหรือเป็นการที่เราสามารถจะปล่อยทรง หรือเป็นทรงที่หยิกได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนการที่รับชมนะครับท่านก็สามารถศึกษานะครับ อาจจะเป็นตรงช่อง Facebook ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ตรงช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันนะครับออสเอางานเอาการ อาจจะเป็นในและต่างประเทศที่ออสมีโอกาส pan หรือไปศึกษาเรียนรู้ที่ต่างประเทศ เรามา apply มาดัดแปลงลงทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส เรามา apply นะครับมาดัดแปลงเอาแนวของกึ่งของ school หรือโรงเรียน หรือลักษณะของงานซาลอนมาผสมผสานมา mix หรือมา pan มาแชร์ตรงช่อง YouTube หลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ อยากจะศึกษาต่อนะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษา